เสนสินรินทร์ Station สวัสดีครับทุกท่านนะฮะสวัสดีในยามค่ำคืนของวันนี้นะครับ ก็สำหรับท่านที่ยังไม่นอนนะครับก็ทักทาย เรื่องราวของ ประเด็นนะครับที่เราติดตามกันอยู่นั่นก็คือในเรื่องของการไปร้องเรียนคือการไปตรวจสอบวัดนะบัญชีวัด ซึ่งเรื่องเหล่านี้นะครับก็ได้รับผลกระทบ อย่างหนึ่งนะครับก็คือความรู้สึกนะครับของคนนะที่มีเจตนาบริสุทธิ์นะพูดกันง่ายๆนะครับซึ่ง หลายๆคนก็ นะคงเข้าใจนะความรู้สึกนะของคนที่เข้าไปมีเจตนาในการที่จะไปทำบุญไปทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานั่นเองนะครับ ซึ่งเรื่องราวเหล่านี้นะครับก็เห็นว่ามีการไป ตรวจสอบไปร้องเรียนนะจนถึงทางสำนักพุทธนะครับก็ได้มีการ ลงพื้นที่นะครับก็ซึ่งทางป้าแตนนะก็ได้เล่าถึงนะครับว่าจริงๆนะฮะก็มีคนไปปล่อยข่าวนะครับว่า ทางยูทูบเบอร์ทางลุงพลป้าแตนเนี่ย จะไปเหมือนลักษณะไป ก่อกวนหรือเป็นอันธพาลนะครับจนทำให้เจ้าหน้าที่ได้เปลี่ยนแผนนะครับก็ไป ที่วัดนะซึ่ง จากเดิมนะครับที่จะไปวัดบ้านเดือนะก็มีการเปลี่ยนแผน ไป ที่วัดหนึ่งนะครับก็คือวัดที่น่าจะเป็นวัด อีกวัดหนึ่งคือวัดทางเจ้าคณะใช่ไหมฮะ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก่อนที่ลุงพลป้าแตนเนี่ยจะเดินทางไปที่สำนักพุทธจริงๆก็อยากจะนำเรื่องเนี่ย ไป ก็คือไปพิสูจน์นะครับก็มีหลักฐานมีอะไรต่างๆนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยเงินทุกบาททุกสตางค์เนี่ยทาง ลุงพลป้าแตนเนี่ยก็ได้บอกแล้วนะครับว่า ก็จะเข้าสู่กระบวนการนะครับของบัญชีก็มีคณะกรรมการวัด และก็หลังจากนั้นนะครับก็ได้มีการ ไปที่วัดเจ้าคณะแล้วก็ได้มาเจอกลุ่มเจ้าหน้าที่นะครับก็คือชุดเจ้าหน้าที่ที่จะตอนแรกว่าจะลงพื้นที่นะก็เลยได้เปลี่ยนแผนแต่มาเจอกันพอดีนะ ก็ได้มีการพูดคุยนะซึ่งในจุดตรงนั้นเองนะครับ ก็ประเด็น หลักๆประเด็นสำคัญไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการสอบถาม ว่าคนร้องเป็นใครอะไรอย่างไรโดย มีทางลุงพันธ์นะก็ได้ สอบถามนะครับซึ่งลุงพันธ์ก็มีคำพูดกับพูดที่ ถามทางคณะเจ้าหน้าที่ว่าปกติเนี่ยคนไทย เราท่านเนี่ยจะไปร้องเรียนในหน่วยงานภาครัฐเนี่ย อาจจะต้องแจ้งที่อยู่แจ้งเบอร์โทรเพื่อการตรวจสอบแล้วก็มีการกลั่นกรองอย่างชัดเจนก่อน แล้วก็เอกสารต่างๆเนี่ย เราจะเห็นว่า ตอนนี้นะครับผู้เสียหายเป็นใครนะ ก็คนถูกร้องเนี่ย เกิดการเสียหายโดยเฉพาะลุงป้า นะเพราะว่าเอกสารต่างๆเนี่ยไปตามโซเชียลแล้วนะ ซึ่ง คำนี้นะครับ หลายท่านหลายคนเข้าไปฟังนะก็มีความรู้สึกนะมันอาจจะเป็นความรู้สึก ของคนทำงานและคนที่ มีเจตนาที่ทำนะครับแต่ก็โดนไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่ มีคนไปร้องเรียนหรือตรวจสอบอะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้บั่นทอนจิตใจและก็คำพูดที่พูดออกมานั้นก็เป็นคำพูดที่กลั่นกรองออกจากใจของลุงพันธ์ในคำพูดนี้นะครับเดี๋ยวเราไปฟังคำพูดที่ ลุงพันธ์นะครับได้พูดถึง แล้วก็ได้สอบถามทางเจ้าหน้าที่ครับ
ท่านครับขออนุญาตเรียนถามปกติคนไทยหรือว่าใครก็แล้วแต่ไปร้องเรียนหน่วยภาครัฐเขาก็ต้องเอายอมบัตรประชาชนทะเบียนบ้านอยู่ที่ไหนยังไงเบอร์โทรศัพท์ในการตรวจสอบถ้าเขามีเจตนาที่จะทำให้สังคมหรือว่าความเข้าใจกระจ่างแจ้ง
ครับ
สำนักพุทธต้องรับทราบด้วยการกลั่นกรองอย่างชัดเจนก่อนที่จะดำเนินการต่างๆแล้วนี่เอกสารต่างๆตอนนี้มันไปโซเชียลหมดแล้วทั่วโลกแล้วคนเสียหายคือใครคือลุงพลป้าแต๋นครับแล้วนี้เกียรติยศศักดิ์ศรีชื่อเสียงที่มันหายไปเราจะไปเอากลับคืนได้ยังไง
ครับ
ตรงนั้นมันเป็นสิ่งที่น่าคิดเพราะนั้นสำนักพุทธผมว่าควรมีการพิจารณาก่อน ให้เรียบร้อยชัดเจนอันนี้เราถามเขาไม่ทราบต้นสายปลายเหตุโซเชียลหรือว่าโทรศัพท์มาบอกไปดูตรงนั้นตรงนี้ผมว่าท่านควรจะพิจารณาให้เรียบร้อยก่อนที่เรื่องจะมาถึงตรงนี้นะครับ
อันนี้เดี๋ยว
ผมว่าน่าจะเป็นทางที่ดีตรงนั้น
คำนี้ก็เป็นคำถามของลุงพันธ์ไทยบ้านนอกนะครับที่ได้ถามเจ้าหน้าที่ไปนะซึ่งก็เป็นคำที่ได้กลั่นกรองนะครับ มาจากใจ ก็มีความเชื่อว่านะฮะ คือคนทำงานนะครับคนทำงานคนทำด้วย ใจบริสุทธิ์นะครับแล้วก็หลังจากที่มาเจอเหตุการณ์เนี่ยบางทีบางอย่างเนี่ยมันความรู้สึกเนี่ยที่อยากจะถามไปนะเพราะว่า พอท้ายสุดนะครับก็เห็นว่าทาง เจ้าหน้าที่เองนะครับโดยเฉพาะในข้อมูลต่างๆก็ยังไม่ชัดเจนในส่วนตรงนี้นะครับ เรื่องราวเหล่านี้นะครับก็เป็นความรู้สึกนะที่พี่น้อง FC พอตอหลายท่านนะที่เข้าไปดูเข้าไปชมนะฮะแล้วก็มีความรู้สึกว่า ทำไมเรื่องราวเหล่านี้นะครับมันก็มีลักษณะที่ ถ้ามองแล้วเนี่ยครับมันก็เหมือนลักษณะของ ระบบของ การที่ มีการร้องตรวจสอบคล้ายๆเรื่องเดิมๆนะเรื่อง ที่เคยเจอมานะครับเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะครับถ้าเกิดว่าลุงพลป้าแตนเนี่ยทำไปแล้วเนี่ย ก็มีคนที่จะเข้าไปร้องเข้าไปตรวจสอบพยายามที่จะ ทำเรื่องราวต่างๆมาเป็นประเด็นนะไม่เว้นกระทั่งในเรื่องของการ ทำบุญนะครับท่านจะเห็นว่าเหตุการณ์ลักษณะนี้นะคล้ายกับในเรื่องของการไปเดินไปแสวงบุญนะตอนนั้นก็มีการร้องตรวจสอบในเรื่องของการเรียรัยการรับบริจาคอะไรต่างๆนะ โดยจริงๆแล้วเนี่ยข้อเท็จจริงนะก็คือไม่ใช่นะครับ ซึ่ง หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยลงมาเราจะเห็นเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับความรู้สึกของพี่น้อง FC หลายคนก็มีความรู้สึกว่าต่อไปเนี่ย ใครล่ะ ที่จะกล้าไปทำบุญถ้าลักษณะนี้นะครับ ใครล่ะที่จะกล้าไปเป็นจิตอาสาเนี่ยบางทีเนี่ย เจ้าหน้าที่เองนะที่เข้ามาก็ได้แต่พูดว่าอันที่จริงเราก็ไม่รู้อะไรเลยนะพูดหลายครั้งเนี่ยก็สงสัยยังไม่รู้อะไร ก็คือเหมือนลักษณะของการที่ยังไม่รู้ข้อมูลอะไรนะครับแล้วก็พยายามที่จะ เข้ามานะครับเหมือนลักษณะเข้ามาตรวจสอบมาสอบถามนะกระทั่งว่า คนร้องเนี่ยยังไม่รู้ว่าเป็นใครนะแล้วเข้ามาทำไมนะ ก็เหมือนลักษณะว่าเอ๊ะทำไมไม่หาข้อมูลมาก่อนนะ ก็ ถ้ามองแบบนี้เนี่ยมันก็ หลายคนก็มีความรู้สึกนะ ก็จริงนะคำพูดของลุงพันธ์เนี่ยเป็นคำพูดที่พูดได้โดนใจแล้วก็พูดได้ตรงใจมากนะซึ่งก็ เวลาพูดเนี่ยก็มีเหตุมีผลนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการมาตรวจสอบนะก็ ต้องมาให้ถูกแล้วก็ตอบให้ได้นะครับ ก็คือ ต้องแน่ใจไว้ก่อนนะฮะว่าคนร้องอยู่ที่ไหนต้องถามคนที่มาร้องนะให้ละเอียดว่า พฤติการความผิดเป็นอย่างไรมีเอกสารหลักฐานนะความผิดหรือเปล่าตัวนั้นนะครับ แล้วก็ตัวนี้เองนะซึ่งเจ้าหน้าที่ก็ต้องตรวจสอบก่อนที่จะลงพื้นที่เข้ามานะ เรื่องราวเหล่านี้นะครับ ทางป้าแตนเองก็ได้ พูดนะฮะ ก็จากความรู้สึกนั่นแหละว่าหนึ่งคือ จริงๆเนี่ยทางทีมงานก็พยายามที่จะ ไปทำบุญนะก็จะสังเกตเห็นว่านะฮะในการทำบุญต่างๆนะก็หลายๆวัดด้วยกันนะครับที่ทางลุงพลป้าแตนยูทูบเบอร์และพี่น้อง FC เนี่ยได้ร่วมบุญกันนะก็ถือว่าเป็น กิจวัตรนะเป็นเนืองนิดนะอย่างเช่นในช่วงของการที่จะ การทำบุญเนี่ยถ้าย้อนกลับไปนะฮะ ในแต่ละปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นบุญเนี่ยในช่วงของ งานกฐินเนี่ย ต่างๆเนี่ยลุงพลป้าแต๋นก็ทำเป็นประจำทุกปีอยู่แล้วนะครับซึ่งปีนี้นะฮะที่ก็มีกำหนดการอย่างชัดเจนแต่ก็เห็นได้ข่าวแว่วๆนะฮะไม่วายว่าจะมีการไปตรวจสอบนะ วัดต่างๆนะที่ลุงพลป้าแตนเนี่ยไปทำบุญกฐินเพราะนั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เรียกว่าชาวพุทธเราเนี่ย มันมีความรู้สึกนะรับจุดตรงนี้ไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เองนะครับทางป้าแตนได้พูดคำคำหนึ่งนะฮะว่าเอ๊ะทำไมไม่มาตรวจสอบก่อนที่เรามาเนี่ย ก็ปล่อยให้วัดมีการทรุดโทรมนะทำไมไม่มาตอน ที่เรามาทำล่ะทำไมไม่มาก่อนหน้านี้ ก่อนไปก่อนที่เราไปทำไมไม่ไปร้องเรียน นะว่า วัดเนี่ยใครเนี่ยปล่อยให้วัดทรุดโทรมนะครับ ซึ่งมีโบสถ์พังอะไรต่างๆจริงๆเนี่ยทางหน่วยงานเองนะก็มีหน้าที่ตรงนี้อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการส่งเสริมดูแลรักษาทนุบำรุงพระพุทธศาสนานะศาสนสถานศาสน วัตถุทางพระพุทธศาสนาแล้วก็ในเรื่องของการจัดการวัดร้างและศาสนสมบัติกลางตัวนี้นะ เนี่ยเป็นเรื่องที่ความรู้สึกของชาวพุทธนะที่ ได้ ร่วมบุญได้ทำนุบำรุงได้ร่วมบูรณะได้ซ่อมแซมนะแล้วมาเจอเหตุการณ์แบบนี้ มันเป็นเหตุการณ์ที่หลายๆคนนะครับก็รู้สึก หดหู่ใจนะครับ ก็ ความรู้สึกนะวันนี้ป้าแตนก็ได้พูดหลายๆเรื่องด้วยกันนะเหตุผลหนึ่งก็คือ เหตุผลที่ทำไมต้องเลือกวัดนี้นะครับในการที่มาบำรุทำนุงบำรุงนะ บำรุงพระพุทธศาสนาบำรุงวัดนะครับเลือกเอาวัดที่ ยังไม่พัฒนายังไม่มีความเจริญนะทำไมไม่ไปทำบุญกับ วัดที่คนเข้าไปเยอะมีคนอุปถากเยอะนะครับแต่ทำไมต้องเลือกเอา วัดนะที่เป็นชนบทที่ยังไม่มีการพัฒนาหรือวัดที่ทรุดโทรมนะครับ เดี๋ยวเราไปฟังคลิปนี้จากป้าแตนที่พูดจากความ รู้สึกในใจนะครับมันไม่มีบารมีไม่เกิดนะครับ
วันนี้ลุงพันธุ์เราเต็มที่มาก พี่นิวัฒน์ก็เต็มที่เหมือนกันเพราะว่าไม่สบาย ก็ยังแบบขับรถมาพี่นิวัฒน์นะคะ ก็เต็มที่เหมือนกัน เพราะว่าทุกคนที่มาเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะ ทุกคนมาเขย่าแขนลุงพล ลุงพลก็ คนจะบอกว่าลุงพลไม่ต้องพูดอะไรนะแต่ทุกคนจะพูดให้ ว่าลุงพลเนี่ย เหลืออดเหลือทนแล้วโดนรังแกมาเยอะ ก็เลยแบบอยากจะพูดแบบโชะๆเหมือนกัน แต่ว่าก็ลุงพันธุ์พูดแทนชัดมากนะคะทุกคน ก็ฝากไปดูคลิปลุงพันธุ์ด้วยนะคะ ในคลิปลุงพันธุ์แกน่าจะเอาไปตัดต่อแล้วก็ลงเสียงน่าจะชัดเจนกว่าช่องอื่นๆนะลุงพันธุ์ก็จะลงคลิปช้ากว่าเพื่อน ทำงานอย่างเดียวลงคลิปไว้ทีหลัง นะคะ ต่อไปนี้ก็เหมือนที่ทุกคนบอกกันแหละเราก็จะไม่ยอมใครทั้งนั้นเราก็จะลุกเรื่อยๆนะคะเพราะว่าเราโดนมาเยอะมากๆนะทั้งๆที่เราทำทุกอย่าง ด้วยความรู้สึกดีๆแต่เราก็ถูกขัดขวางนะเขาเห็นว่าเราเนี่ยนะเขาโทรไปแจ้งนะคะว่าจะมีอันธพาลยูทูบเบอร์กลุ่มหนึ่งนะคะไปที่วัดเดือเพราะฉะนั้นก็ห่วงความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ ว่าสั่นว่า คือเราเนี่ยอยู่วัดเดือก็มาพักหนึ่งเราบูรณะทุกๆอย่างเนี่ยมันชัดเจนว่าเราไม่ใช่อันธพาล นะจริงๆก็สำนักพุทธก็ควรจะไปตอบไปดูคลิปต่างๆของเรานะคะ คือพระ ผู้ใหญ่นะทุกรูปที่มาวันนี้นะคะ ท่านก็บอกว่าท่านดูมาเนี่ยนะคะลุงพลไปทำได้หลายวัดนะคะไม่มีอะไรเสียหายนะท่านก็ดูมาท่านไปดูมาแล้วโอ้ วัดนี้ก็ไปทำมาหลายวัดแล้ว ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ตรวจสอบดูอะไรดู ก็ไม่ได้มีอะไรนะคะ แล้วรอฟังผลชัดเจนก็ได้เดี๋ยวยานก็คงจะออกนั่นเองปล่อยเขาแล้วก็ปล่อยให้ทางวัดเขาจัดการกับกรรมการวัดเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเราเพราะว่าเราไม่ได้เห็นเงินไม่ได้จับเงินอะไรกับเขา ก็อย่างที่บอกค่ะ ทั้ง9วัดเนี่ยท่านแจ้งมาแล้วทั้ง9วัดนะคะ ท่านก็บอกมาว่าเราก็ถามว่าท่านกลัวไหมท่านจะรับ กฐินจากเราต่อไหมถ้ามีคนร้องเรียน อะไรอย่างเงี้ยท่านก็บอกเหมือนที่บอกนั่นแหละเหมือนที่ป้าบอกว่า ถ้านะคะมีคนโอนเข้าไปทำบุญที่วัดแล้วมีการร้องเรียนนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะวัดอื่นๆก็คงไม่มีการทำบุญทำผ้าป่า กันอีกต่อไปแล้วก็คงจะไม่มีใครอยากจะทำบุญทำ พัฒนาวัดพัฒนานี้แล้วทีเนี้ยนะคะพอถ้าวัดไหนถ้าไม่ได้ถ้าว่าอะไรอะวัดไหนทรุดโทรมวัดนั้นก็จะไม่ค่อยมีพระอยู่ เน้นย้ำนะถ้าวัดไหนทรุดโทรมชำรุด ไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ไม่มีกิจนิมนต์ไม่มีใครเข้าไปทำบุญเนี่ย วัดนั้นก็จะเป็นวัดร้าง ถูกปล่อยถูกอะไรไปวัดนะคะไม่ใช่สำนักสงฆ์นะคะ สำนักสงฆ์เนี่ยยังมีโอกาสที่จะแบบปล่อยผ่านอะไรไปได้แต่วัดเนี่ยขึ้นตาตั้งวัดอะไรวัดหมดเรียบร้อยแล้ว ถ้ามันทรุดโทรมมันก็ต้องมีการทำนุบำรุง นะพอวัดดีขึ้นอะไรดีขึ้นก็จะมีพระเข้ามาจำพรรษามีพระเข้ามาดูแลวัด ต่อไป ยิ่งมีพระป่ามีอะไรเรื่อยๆก็ยิ่งมีวัดมีพระเข้ามาช่วยกันดูแลชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยกันดูแลเพราะวัดนั้นเนี่ยมีการพัฒนาให้มันดีขึ้นปรับปรุงให้มันดีขึ้น เขานะชาวบ้านเนี่ยนะคะ กับทีมผู้นำเนี่ยเขารอให้มีคนมาบูรณะวัดบ้านเดือนี่หลายปีแล้ว หลายปีมากๆ เขาถึงเต็มที่กับเราเขาถึงดีใจที่นะแม่ราตรีทีมลุงพลป้าแตนได้เข้าไปบูรณะวัด ทุกคนฟังดูนะคะว่านะวัดนี้นะคะเพื่อรักษาวัดนะคะทางเจ้าคณะตำบลนะคะ ได้ ให้หลวงพ่อนิมนต์ให้หลวงพ่อเนี่ย มาจำพรรษาอยู่ที่วัดบ้านเดือ นานแสนนานหลายปีดีดัก ท่านก็อดทนรอไม่มีพระองค์อื่นเลยมีพระรูปเดียวเพื่อคงอยู่เพื่อความคงอยู่ของวัด ท่านลำบากนะคะคือวัดเนี่ยนะคะ ทางเจ้าคณะตำบล ท่านก็เป็นปลื้มมากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าวัดได้รับการบูรณะ ถือว่าวัดเนี่ย รอมานานแล้วก็ เป็นบุญของวัดแล้วที่ได้มีผู้ใหญ่ใจดีมาบูรณะวัดให้วัดมันเป็นเขาเรียกว่าสถานที่ที่น่าเข้ามาทำบุญ คือวันนี้ท่านพูดเนี่ยนะเชื่อไหมว่าทีมยูทูบเบอร์ทุกคนเนี่ยน้ำตาไหลกันทุกคนเลย ด้วยความที่หลวงพ่อเนี่ย ท่านอดทน แม้จะไม่มีใครมาทำบุญเลย นะ ค่าไฟค่าอะไรเนี่ย คือเหมือนกับว่าง่ายเลยไฟบางจุดก็โดนตัดไป ห้องน้ำก็ผุก็พังไป ท่านก็อยากจะซ่อมแซมแต่มันทำไม่ได้ มันไม่ได้มีผ้าป่าไม่มีกฐินเข้ามา ครั้งนี้ท่านก็เลย ดีใจ สุดๆไว้ง่ายเลยว่าวันที่แกรอคอยมานานเนี่ย10 ปีหรือเปล่า10 กว่าปี ที่รอให้คนมาบูรณะวัดตรงนี้เนี่ย นานมากแล้วเราก็เข้าไป อยากจะถามว่า นะแต่ก่อนที่เราไม่ได้เข้าไปเนี่ย ทำไมไม่มีใครร้องเรียนไปว่า นะก่อนที่เราจะเข้าไปเนี่ย ทำไมไม่มีใครไปร้องเรียนว่าวัดเนี้ยนะ ขึ้นตาตั้งเป็นวัดแล้วทำไมไม่มี หน่วยงานราชการใดเข้ามาดูแลทำนุบำรุงวัด เพื่อเป็น จุด ดึงดูดจุด เขาเรียกว่าอะไร รวมใจของพุทธศาสนิกชนรวมใจ ชาวพุทธที่นับถือศาสนาพุทธ ให้ร่วมกันเข้ามาบูรณะวัด ทำไมไม่มีใครร้องเรียนไปเลยว่า อาจจะร้องเรียนสำนักพุทธก็ได้นะว่า ตรงนี้เนี่ยวัดเนี้ยทำไมปล่อยให้ทรุดโทรมทำไมทางสำนักพุทธหรือทางอะไรเนี่ยไม่มาดูแล คือป้าก็ไม่เข้าใจนะว่าสำนักพุทธเนี่ยเขา ตั้งขึ้นมา รับเฉพาะเรื่องร้องเรียนหรือว่ารับเรื่องที่ จะต้องทำนุบำรุงวัดทุกวัด ที่ทรุดโทรม ป้าก็ไม่เข้าใจเหมือนกันแหละนะคะ หรือว่ารับเรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับเงินเงินทองทองวัดอย่างเดียว เรื่องบูรณะวัดเนี่ย ไม่มีใครรับผิดชอบ ก็เป็นเรื่องของเขาเลยเนาะ เขาคงรับแต่เรื่องร้องเรียนเกี่ยวกับว่าเฮ้ยเงินทอนวัดหายเฮ้ยคนนี้กินเงินวัด คนนี้อะไรวัดประมาณเนี้ยแต่หลังคาวัดพัง โบสถ์พัง วัดนี้ไม่มีพระ จริงๆในความคิดป้านะถ้าสมมติว่าวัดนี้เป็นวัดจริงๆมีตาตั้งวัดถูกต้องอะไรทุกอย่างถูกต้อง คือทาง อันนี้ขออนุญาตนะคะ ทางสำนักพุทธเนี่ยความหมายของป้าป้าไม่รู้หรอกควรจะจัดสรรพระเนี่ยมาประจำวัดแต่ละวัดแต่ละวัดไหม คือป้าไม่เข้าใจนะว่าสำนักพุทธนี่ดูแลเรื่องอะไร แต่ในความคิดของป้านะ คือป้าดูแล้ววันนี้คืออยากจะได้ฟังหลายอย่างก็มีความคิดในประชาชนคนหนึ่งใน คนที่เป็นนับถือ ศาสนาพุทธคนหนึ่งคือมีแนวคิดว่า สำนักพุทธเนี่ย นะตรวจสอบวัดทุกวัด ใช่ไหมคะ คืออาจจะตรวจสอบว่าวัดนี้ เป็นวัดที่ถูกต้องเก่าแก่ทรุดโทรม คือต้องได้รับการบูรณะ ทางสำนักพุทธนี่ควรจะมีทุนไว้สำหรับบูรณะวัด บ้างดีไหม คืออาจจะไม่ต้องรอกฐินผ้าป่าของชาวบ้านหรือของคนอื่นก็ได้ คือทางสำนักพุทธเนี่ยเอาทุนเนี่ยหรือว่ามีงบประมาณหรือเปล่าที่จะมาบูรณะวัดแต่ละวัดที่มันทรุดโทรม ไม่ให้มันทรุดโทรมไปเพื่อรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีดีงามรักษาวัดนะที่ มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยให้อยู่ ในสภาพที่ดีหรือว่าค่อนข้างดี คู่กับคนไทยเราตลอดไปอย่างเงี้ย นะส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นงบมาจากสำนักพุทธบ้าง ส่วนหนึ่งก็อาจมาจากกฐินผ้าป่าบ้างนะคะถ้าสมมติว่าตรวจดูแล้วว่าวัดนี้ ในความคิดของป้านะวัดนี้มีพระอยู่แค่รูปเดียว หรือสำรวจดูแล้ววัดนี้ไม่มีพระเลยเนี่ย ควรจะมี ส่วน ภาคส่วนที่จัดสรรพระ ให้มาจำพรรษาอยู่ที่วัด เพื่อไม่ให้วัดเป็นวัดร้าง เพื่อไม่ให้วัดเนี่ยมีความทรุดโทรมไป รู้ไหมว่าทำไมลุงพลป้าแตนและก็ทีมงานถึงไม่เลือกที่จะเข้าไปวัดใหญ่ๆวัดที่เขามีอุปถากวัดเยอะๆแล้วอะไรแล้ว ที่เราเลือกวัดเล็กๆวัดที่ เขาเรียกว่าไม่มีใครไปดูแลเนี่ยนะคะเพราะว่าเราเห็นว่าวัดใหญ่ๆเนี่ยมีเจ้าภาพเยอะแยะแล้ว มีคนดูแลเยอะแยะแล้วมีเงินเข้าวัดเยอะแยะแล้ว เราก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปสมทบอะไรมากมายเพราะฉะนั้นเราก็เลือกวัดที่ กลางๆแล้วก็เล็ก กลางแล้วก็เล็กลงมาที่ขาดการดูแล คือเรามีโอกาสตรงนี้ เป็นสะพานบุญ FC ที่อยากทำบุญ FC หลายท่านชอบสร้างวัดสร้างวาเยอะแยะไป แต่ส่วนมากคนมักจะทำบุญวัดที่สวยงาม ส่วนมากคนมักจะเข้าไปทำบุญวัดที่สวยงามวัดที่มีความดังอยู่แล้ววัดที่มีความโออาอยู่แล้ววัดที่มีอุปถากวัดเยอะแยะอยู่แล้วส่วนมากคนก็มักจะเข้าไปแบบนั้นแต่ ในมุมมองของเราเราอยาก เข้าไปในส่วนวัดที่ ไม่มีใครเหลียวแล เช่นวัดบ้านเดือ เป็นต้น
เสนสินรินทร์สเตชัน